สวัสดีค่ะ ต้นดอกแก้วกำลังกำลังจะบานแล้วนี่ค่ะ สวยไหม ปลูกต้นไม้กัน อันนี้ต้นเฟื่องฟ้า <laughs> ยังไม่ออกดอกเลย มีเม็ดด้วยนะเนี่ย คนขายดินบอก เม็ดสีแดงเขาบอกให้เก็บเอาไว้รอให้มันแก่ๆเนาะ เอามาปลูกได้ เพาะมาต้นใหม่ได้ รอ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  อันนี้กำลังจะบาน ดอกแก้ว หอมหอมหอม หอมดอกแก้ว <coughs> ดอกแก้ว นี่เม็ดมัน รอเม็ดแก่แล้วไปปลูก เพาะต้นใหม่ได้ ไว้ต้องลองเพาะดู โอ้ยกำลังบานช่อใหญ่เลยดอกใหญ่มากเลย มีกลิ่นหอมด้วย ฝนตกมันก็จะบานนะคะ ดอก ต้นแก้วชอบฝนมาก วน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 
แล้วอันเท่าไหร่เนี่ย
อันไหน ช่อนี้ ช่อนี้ก็สวย
เนี่ย สั้นๆอันหนึ่งยาวๆอัน
อันนั้นนั้นนั่นยาวหนึ่งเมตร จะไปใส่อะไร
ใส่ ใส่ที่อาบน้ำอันหนึ่ง
อุ้ยที่อาบน้ำต้องใช้อย่างนั้นอ่ะ
นี่ใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่เนี่ย
ไอ้นั่นเหรอไอ้นั่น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 นี่เมตรยี่สิบ
เออ แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
อันนั้นสายชักโครก
เออไอ้โพกสั้น
มีมีขนาดเดียวนั่นแหละ เอาแบบนั้นก็ได้นะมันมีหัวโตข้างนะ
ๆเฮ้ย
ใช่ป่ะ
นี่ เนี่ยเนี่ยสองอันเท่าไหร่
ดู ดูดู
ถ่ายรูปเหรอ
ดอกแก้ว ดอกแก้วมันหอม